สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นนะครับ แปด เดือน สิบ สองพันยี่สิบสี่ SET บวก ศูนย์จุดหกศูนย์ จุดจะดูหุ้น ห้าสิบสอง Week High Top Gainer แล้วก็ DR นะครับ ก่อนอื่นไม่เชียร์นะครับ เพราะไม่แม่นเลยครับ วันนี้ผมโดนหนักมากครับ กับการเปิด gap ลงของ DR ฮ่องกงนะครับ แล้วผมดันไปซื้อเพิ่มด้วยครับ โอ้โหบรรลัยจักรเลยครับดังนั้นเนี่ยเนี่ย key สำคัญฮะ ความแม่นยำไม่มีครับ ต้องมีการ Position Sizing ที่ดี Exit ที่ดี แล้วก็ Trading Management ที่ดีนะฮะจำเป็นมากนะครับ หุ้นไม่เพียงพอนะครับ ต้องมีการ บริหารจัดการนะครับเซตเป็นไงฮะ ก็ ก็ดูเหมือนอยากขึ้นนะ ดูเหมือนอยากขึ้นนะ เนี่ย ก็ถ้าดูเป็น flag นะครับเป็นนะให้ดูภาพ ถ้าดูเป็น flag นะ วาดการ์ตูนเล่นๆฮะ วาดการ์ตูนเป็นเด็กๆอนุบาลนะเนี่ย เออ ก็น่าสนใจนะ แต่ไม่รู้อนาคตจะวิ่งขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ก็ไปกันไปนะครับ ห้าสอง week high วันนี้มี สิบสอง ตัวเองครับนะฮะ มีเอ่อ เอ ไอ ครับ เอ ไอ เป็นไง วิ่งดีไหม ก็แค่เคลียร์ครับ แต่ยืนไม่ได้นะเนี่ยโอ้ ไปชนเฉยๆนะฮะ Advice ครับ โอ้ ปิดเต็มแท่งเลยครับ สวยงามนะ แข็งแรงนะ ก็ all time high เต็มขั้นนะครับ ครั้งที่แล้วนี่อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ เคลียร์ได้แล้วครับ แต่ยังไงจะไปต่อหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เอ ยู ก็ ยังครับ ยังครับ ยังรออยู่นะฮะ สิบจุดสอง เกา เกาก็ ปิดแดงเฉย อินทัช อินทัชก็แดงเหมือนกับเกาเลยฮะ ไอ ที ซี ครับ ไอ ที ซี เนี่ย all time high ปะ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาดีกว่า ไม่เอา แต่ก็ดูเหมือนกับว่า break out ได้เนาะ ระดับเนี้ยที่เคย แต่ว่ายืนไม่อยู่นะครับ ก็รอดูต่อไป Rock Tech ครับ เป็นไง อ๋อ เหมือนเดิมฮะ แซม ไป New High ได้แต่ว่าก็มีการทิ้งไส้เหมือนนิสัยเดิมนะฮะ สามารถ เฮ้ย สามารถเนี่ย เออ สามารถเดี๋ยวนะ สามารถทำ อ่า สามารถทำ New High ได้ครับ น่าจะปิดท้ายตลาดนะครับ เออ ก็โอเคนะ นี่ครับแบบนี้เนาะ เอส เอส ซี เสริมสุขเป็นไง ไม่มีอะไร ยู โอ บี เค เอช ไม่มีอะไร ดับเบิลยู เอช เอ อ่าก็ทำ New High ได้ Breakout ได้นะฮะ แล้วก็ยืนได้ครับ โอเค แข็งแรงนะฮะนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดของวันนี้นะฮะสำหรับ ห้าสิบสอง Week High Top Gainer เนาะ เอ็ม คอท ครับ ปั่นอีกรอบครับ <laughs> ลิงนะฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห เดาใจไม่ถูกครับนะฮะ เปิด gap หนึ่ง สอง เทครับ เฮ้ย มันเป็นสูตรนะ เดี๋ยวผมให้คุณดูครับ star นะ star ห้าพันหนึ่งนะครับ เปิด gap หนึ่ง สอง สาม เทครับ เอ็ม คอท นะ หนึ่ง สอง ไม่สองเว้ย มีแค่สอง หนึ่ง สอง เท เนี่ยนะ หรือ star ห้าพันหนึ่งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เทว่ะ อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าคล้ายๆกันเนาะ เปิด gap ครั้งที่สองเริ่มอันตรายแล้วครับ ก็มีการเทนะ ครั้งที่สามเนี่ย ต้องขายนะครับ ต้องขาย ถ้าไม่ขายเนี่ย ไปนะฮะ ที เอ จี ที ครับ ที เอ จี ที เอ๊ะ ที เอ ที จี ที จี หุ้นเข้าใหม่ครับ ก็โดนเทตามระเบียบ แต่ยังบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Health อะไร เอ่อ ที เอส ไอ ไทยเศรษฐกิจ Insurance ไม่มีอะไรนะ ที แอล ไอ ครับ นะฮะ ประกันครับ ประกันมาครับ หุ้นประกันมาเลยนะ เอ่อ Advice ว่าไปเลยนะ Advice เมื่อกี้ ไอ ที ครับ ไอ อ่า ไอ ที ก็ดีดีนะฮะ เออ นะฮะ วี จี ไอ สุดยอดครับ เอส วาย เอ็ม ซี เออ ก็ดีดขึ้นมาใช้ได้นะฮะ คอมเซเว่น เอ๊ะ ยังไง ไอ ที วิ่ง คอมเซเว่น วิ่งนะฮะ Jazz X W ครับ ก็พุ่งขึ้นนะฮะ เอ่อ โมโน เฮ้ย โมโนก็ฐานราคาใช้ได้นะ แต่ว่า แหม มัน ตรงเนี้ย มันเสียไปเลยเนาะนะฮะ บี แอล เอ ครับ เนี่ย ประกันตัวนึงครับ มาเหมือนกันครับ บี แอล เอ มานะ ซิงเกอร์ ซิงเกอร์นี่ก็รอ flag นะครับ ซินเน็กเออแสดงว่า ไอ ที มาครับ ไอ ที มาละซินเน็กสวยเลยฮะแบบนี้ฮะ มีทั้ง ไอ ที คอมเซเว่น แล้วก็ซินเน็กนะฮะแต่ว่ากลุ่มนี้ก็มาเช่นกันนะ หรือว่าเป็นมาจากนั้นวะ หนึ่งหมื่นปะ หนึ่งหมื่นแล้วก็มีการอันเนี้ยกันเข้ามาเนาะ ซื้อพวกนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวดู DR กันนะฮะวันนี้ DR แดงเถือกเลยครับ เอ เอส เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง พักตัวนะฮะไม่ไปไหนแล้วกันบาบา บาบาแปดศูนย์ เปิดกลับลงฮะทุเรศเลยครับ ไปตู้ แปดสิบ เปิดกลับเช่นกันฮะ มันหลอกไงครับคือตอนเช้าเปิดกลับลงมันดันขึ้นเว้ยมันทำให้รู้สึกว่าให้น่าซื้อว่ะ ผมก็ตามครับเพราะว่าเอ้ยคิดว่ามันอาจจะเป็นการแก็บแล้วดันดันขึ้นไปเหมือนก่อนนะ ปรากฏว่าครั้งเนี้ย ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะฮะ มันลงต่อนะฮะก็เป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์แล้วก็โดนนะฮะ ต่อมา บี วาย ดี คอม ครับ เช่นกันครับ จบรอบอนาถนะฮะ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง จบรอบอนาถนะฮะ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง จบรอบเช่นกันครับ ดี บี เอส สิบเก้า เอออยู่ในฐานนะฮะ อี หนึ่ง วี ครับ อืม งอกเขียวครับ พอมีความหวัง เอฟ ยู อี เหมือนเดิมครับ Gold สิบเก้า ก็ยังคงยกไฮยกโลนะฮะพอพอไหวพอไหวนะ เอช เค ศูนย์หนึ่ง ครับ เปิดกลับลงครับเละนะฮะ ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่วันครับลงวันเดียวเรียบร้อยครับเคลียร์ทุกอย่างเลยเหมือนสึนามินะ เอช เค หนึ่งสาม จบเช่นกันครับ เอช เค Tech หนึ่งสาม จบเช่นกันครับ Honda สิบเก้า อ่ายังคงอยู่ในฐานครับพอพอไหวนะฮะ อินเดีย สิบเก้าครับ ดีดขึ้นแล้วนะฮะ โอเค โอเค พอมีหวังนะฮะ Japan สิบสาม ครับ อยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่แหละครับ อ๋อ โอเค แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง พักตัวนะฮะ มิตซู สิบเก้า อะไรเนี่ย พักตัวนะฮะ เอ็ม ยู เอฟ จี สิบเก้า ก็เปิดกลับลงแต่ว่ายัง ยังมีแรงซื้อเข้ามานะครับ ก็ยังคงมีหวังนะฮะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ เออ เออ โอเค โอเค พอมีหวังนะฮะ Net East แปดสิบ เปิดกลับลงครับ แหม ขึ้นก็ขึ้นช้า ลง ลงเหมือนชาวบ้านเลยครับตัวเนี้ย ทุเรศเลยฮะ <laughs> เหรียญโดสิบเก้านะครับ ก็จ่อนะฮะ ผิงอัน แปดสิบ เปิดกลับลงทุเรศเลยฮะ เอส ไอ เอ สิบเก้า นะฮะ เป็นไง ไม่มีอะไร Singtel แปดสิบ พักตัวครับ เอส เอ็ม เอฟ จี สิบเก้า เอ๊ะ ทำไมเหมือนเคยทำแล้ววะ อ่ะ อยู่ในข้างล่างครับ Sony แปดสิบ อืม ก็พอมีหวังฮะ เพราะว่า เปิดแก็บต่ำแต่ก็อยากจะดันขึ้นนะฮะ สตาร์ ห้าพันหนึ่ง ครับ โอ้โห งามไส้เลยครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า เลยนะฮะ สเต็ก สิบเก้า นะฮะ ไม่มีอะไร Tencent Tencent แปดสิบ เปิดกลับลงแรงเช่นกันนะฮะ ไทยเบฟ สิบเก้า ไม่มีอะไรนะฮะ โตโยต้า แปดสิบ ไม่มีอะไร ยูนิโคล แปดสิบ อืม ก็ยังคงอยู่ในโซนบนนะฮะ ก็พอไหวนะฮะ ยู โอ บี ยู โอ บี สิบเก้า ไม่มีอะไรเนาะ Venture Venture สิบเก้า ไม่มีอะไร Xiaomi มี แปดสิบ อ๋อ ก็ลงเช่นกันนะฮะ เอ้ย แต่ก็ลงก็ไม่เร็ว ไม่ ไม่ได้แบบ หนักเหมือนชาวบ้านนะ ก็ ดูต่อไปแล้วกันนะครับ นะฮะ วันนี้ผมก็โดนนะ วันนี้ผมโดนหนักเลยวันเนี้ย เพราะว่าเปิด gap การเปิด gap ลงของ DR แล้วก็ผมดันไปซื้อเพิ่มด้วยเพราะว่า ช่วงเช้ามันมันดันงอกขึ้นไงผมก็เติมหน่อยไว้เติม position size ไปแล้วช่วงบ่าย กระแทกลงครับ ก็ก็โดน เป็นการโดนหนักในรอบปีนะฮะ เพราะว่าแต่ก่อน position size ผมเล็ก ผมเพิ่มไปช่วงนี้พอดีแล้วก็โดนพอดีครับ ถือเป็นบทเรียนแล้วกันครับ ก็ ไม่ได้หัวเสียนะ ก็ก็มีหัวเสียแต่เพียงแต่ว่าก็ยังมีความหวังว่าเออ อนาคต คือพยายามเวลาที่เราโดนตลาดเล่นนะครับ ความจริงตลาดมันก็ไม่เล่นหรอกแต่เราเองอะที่ที่ดันเข้าผิดจังหวะเองนะ อย่าโทษตลาดเลย โทษตัวเองว่าความจริงเมื่อวานนะครับ ถ้าผม take profit ตัว DR นะ กำไรเท่าๆกับที่ผม cut loss วันนี้เลยนะ เท่าๆกันเลยครับ แต่ว่าผม ยังมองแง่ดีอยู่ไง ไม่คิดว่ามันจะเปิด gap ลงเนี่ยก็หรือถือว่าเป็น เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดตัวเองนะ แต่ก็ยัง ไม่ได้คิดว่ามันเป็น ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าต้อง ทำร้ายตัวเองนะ ไม่ใช่ครับ ก็พอร์ตก็ ไม่ได้เสียหายมาก เพราะว่า สามเดือนที่ผ่านมาผมก็ได้กำไร ติดต่อกันมาครับ เดือนนี้เพิ่งวันที่ แปด เอง การดรอดาววันนี้หนักก็สามารถเอาคืนได้ครับ มีเวลาอยู่อีกตั้ง สิบ กว่าวันนะ ก็อาจจะ เรียกคืนได้ทำคืนได้ แต่ว่า อย่างน้อยเนี่ย ถ้าทำไม่ได้ก็ขออย่าให้มันขาดทุนมากไปมากกว่านี้ละกัน อย่าดาวดาวมากกว่านี้ ขอให้กลับไปเท่าทุนได้ก็ยังดีหรือติดลบเล็กน้อย ก็พอก็พอไหวแต่แต่ว่า ถ้ากลับไปได้กำไร คืนได้นี่ถือว่าเก่งครับนะ ก็รอลุ้นต่อไปละกันเดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นเดือนผมให้ดูพอร์ตผมว่าเป็นยังไงละกันเนาะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแชร์ความเห็นแชร์ประสบการณ์กันละกัน นี่นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ